พรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ 6 นะครับผมลิเวอร์พูลของเราจะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับผมพรุ่งนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับผมก็เปิดบ้านรับการมาเยือนทีม เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 นะครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 นะครับผมก็ เกมนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะมันแน่นอนนะครับผมเวลาเจอเวสต์แฮมก็สนุกเสมอนะครับ เพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่ เกมสวนกลับดีเหมือนลิเวอร์พูลนะครับผมก็ต้องระวังไว้เลยนะผมแต่ เหมือนว่าตัวเก่งเขาเนี่ยจะเจ็บนะครับผมทางด้านโบเว่นนะครับผมยังไม่ได้ลงมาซ้อมกับเพื่อนเลยนะครับผมก็ไปพูดคุยถึง 11 ผู้เล่นตัวจริงของเราหน่อยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นไอซอนเบเกอร์เช่นเคยส่วนทางด้านเซนเตอร์คู่ก็คงจะเป็นทางด้านกัปตันเวอร์จิลฟานไดของเราจับคู่กับทางด้าน โกนาเต้นะครับผม แบ็กสองข้างเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนใช้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดยังมีอาการบาดเจ็บอยู่และยังไม่ฟิตคิดว่า อาจจะเป็นสเตฟานไบเซติดที่ลงมาในเกมยูโรป้าที่ผ่านมานะครับทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เล่นเป็นแบ็ก invert เข้ามานะครับผมก็โอเคเลยนะครับส่วนซ้ายมือก็เป็นโรเบอร์สันเช่นเคยส่วนกลาง3ตัวเนี่ยก็อยากจะให้เป็นทางด้านเอนโดแล้วก็โซบอสไลแล้วก็ทางด้านแม็กลิสเตอร์นะครับผม ส่วนหน้า 3 ตัวเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าต้องลงชุดเดิมนะครับผมก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ดาวินนูนเยสที่กำลังมั่นใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยลุยดิอาร์ก็ขาดไม่ได้เช่นเคยครับ เวสต์แฮมเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผมก็ขาดก็น่าจะเป็นแค่โบเว่นคนเดียวนะครับผม ส่วนกองหน้าเป้าครับผมทางด้านอันโตนิโอนะครับผม ต้องบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้ได้ ให้สัมภาษณ์กับในพอดแคสต์อะไรสักอันหนึ่งนะครับผมแล้วปากแจ๋วใส่ทีมเราด้วยนะครับผมโอ้โหมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับ แล้วก็เหมือนจะมีประเด็นอีกคู่หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเป็นทางด้าน โซบอสไลกับทางด้าน ซูเชกนะครับผมของทางด้านเวสต์แฮมในเกมที่เขาไปเจอกัน ในเกมทีมชาตินะครับผมฮังการีเจอกับเช็กถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหมือนจะมีงึดงัดใส่กันแล้วซูเชกเนี่ยเหมือนไปแถมใส่โซบอสไลนะผมเกมนี้ผมว่าเจ้าตัว2คนเนี่ยเจอกันเนี่ยอัดกันมันแน่นอนครับผมว่าน่าจะ มีงานเข้าแน่ครับผมไม่ใครก็ใครนะครับผมว่าเดือดแน่นอนครับผม น่าจะใช่นะจำไม่ผิดน่าจะเป็นในเกมทีมชาติที่เพิ่งผ่านมาที่เบรกทีมชาติก่อนหน้านี้ครับผมถ้าใครจำได้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมแต่น่าจะใช่ที่ว่าเขาไปงัดกันอยู่รอบหนึ่งนะครับ ส่วนเจ้าอันโตนิโอเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนเรางัดแน่นอนคนนี้เพราะว่าปากแจ๋วมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดาวินนูนเยสกองหน้าหน้าหลองเรายิงอุดปากสัก 2-3 เม็ดนะหรือว่าจะให้เขานำไปก่อนสักเม็ดนึงก็ได้แล้วค่อย ตีกลับมาชนะ 3-1 เหมือนเดิมก็ได้สกอร์ยอดฮิตแล้วกันเนาะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนรักด้วยนะครับผมโอ้โหออกไปเยือนเบอร์ลี่นะครับผมต้องชนะแล้วนะไอทิศเอ้ยโอ้โห ชนะหน่อยนะมันจะได้ตามๆกันมานะครับโอ้เจอเบอร์ลี่ก็น่าจะไม่หนักอะไรมากมายนะครับผม ก็ไปก่อนครับฝากเด๋อก่อนเกมไว้ด้วยครับผมจบเกมเดี๋ยวมาเจอกันต่อในเด๋อหลังเกมนะครับผมก็ฝากกดติดตามเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ